Wake up every morning, look out there, have coffee on the balcony. People who work, probably the only
เสือ เสือนี่เขาทั้งทำหน้าที่นะคะ เขาคอยทำหน้าที่ไม่ให้ลิงมาฟากนี้ค่ะ เพราะว่าที่เกาะแห่งนู้นเนี่ยที่เราจะเดินไปนะคะ มีมีลิงอยู่ <laughs> มีลิงอยู่ ฉะนั้นน้องน้องเสือเนี่ยเขาก็คอยนั่งทำหน้าที่ทางด้านนี้ค่ะ ส่วนอีกทางด้านหน้านั้นก็จะมีน้องหมานั่งอยู่เหมือนกัน เพราะว่าพี่ที่เขาขับเรือเขาเล่าให้ฟังว่าน้องเขาทำหน้าที่ค่ะ <laughs> เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้ลิงบรรดาลิงข้ามน้ำมาทางนี้เนาะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้พามาที่สะพานโยงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าวัตถุประสงค์เปลี่ยนไปค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะพาไปเดินรอบรอบเกาะที่เราต้องข้ามสะพานแห่งนี้มานะคะ เอ่อเกาะเล็กๆตรงจุดนี้เนี่ยยังไม่รู้เลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราเดินไปด้วยกันเนาะคราวที่แล้วมาแล้วก็ทำวิดีโอเอาไว้นะคะ ไม่มีโอกาสได้เดินเพราะว่ามามืดค่ะ แต่วันนี้เนี่ยถือโอกาสมาช่วงกลางวันนะคะ แล้วก็อยากจะเดิน อยากจะรู้ อยากจะเห็นว่าบนเกาะเล็กๆแห่งนี้เขามีอะไรบ้าง ฉะนั้นก็เดี๋ยวเดินไปด้วยกันนะคะ ไปค่ะ ที่นี่เป็นเส้นทางบนเกาะ ที่ เขื่อนแก่งกระจานนะคะ เราเดินตามเส้นทางของรถจักรยาน วันนี้เราทำตามสัญญานะคะ พามาเดินจนได้ค่ะ <laughs> บนเกาะเล็กๆแห่งนี้นะคะ ที่เขื่อนแก่งกระจาน เรียกง่ายว่าเราต้อง ต้องเดินผ่านสะพานโยงค่ะ แล้วก็เราก็มาเดินที่ เกาะเล็กๆแห่งนี้ค่ะ จริงๆแล้วถือว่า บรรยากาศโอเคเลยเนาะ ถ้าใครที่มีรถจักรยานก็สามารถ นำจักรยานมาแล้วก็มาปั่นตามเส้นทางนี้ได้ โอเคเลยค่ะ ทางด้านขวามือก็จะเป็น เห็นเห็นแนวน้ำเนาะ ซ้ายมือก็เป็นเขา แต่แปลกมากเลยมาวันนี้ยังไม่เจอลิงเลยค่ะ สมัยก่อนเขาบอกว่ามีลิงเยอะมาก เคยเห็นลิงเยอะด้วยค่ะ ตอนที่มาช่วงที่เขายังไม่ได้ทำสะพาน ช่วงที่เขายังไม่ได้ปรับปรุงอะค่ะ แต่ว่าแปลกมากเลยไม่ทราบไม่ทราบลิงหายไปไหนหมด ใครมาเที่ยวก็ลองเดินดูเนาะ ได้อีกบรรยากาศหนึ่งอะค่ะ วันนี้ไม่ได้มากับน้องกิฟกับลันตานะคะ <laughs> มากับน้องขวัญแทน <laughs> มากับน้องขวัญกับคุณเคน
เปลี่ยน passenger
<laughs>
อืม เราเราไม่ลงเลย
อ๋อ เจอลิงแล้ว นี่ darling it's monkey
Yeah, that's what I said. It's Monkey Island.
อ๋อ ข้างบนเห็นปะคะ ลิง น้องลิงหนึ่งตัว <laughs> แต่เราไม่ได้ไปรบกวนเขาเนาะ เราก็เดินเขาก็อยู่ส่วนเขาอะค่ะ โอ้ เยอะอยู่ค่ะ เยอะอยู่ <laughs> ตอนนี้กลางวันค่ะ เขาอาจจะ เขาอาจจะหลบเนาะ แดดร้อน ยังไม่เวลาที่จะลงมาข้างล่าง <laughs> ที่นี่อย่างหนึ่งคือไม่ควรให้อาหารลิงนะคะ ใครมาบริเวณนี้เนี่ย เพราะว่าคิดว่าเขาคงอยากให้ ให้บรรดาลิงอยู่ตามธรรมชาติเนาะ คือหากินตามธรรมชาติของเขาอะค่ะ
Oh, the bridge done.
อ๋อ เรามาจบแล้ว จบเส้นทางแล้ว ตรงนี้วิวสวยมากเลย อันนี้เป็นสะพานอีกแห่งหนึ่งค่ะ ที่เราเราเดินในเกาะแห่งนี้นะคะ แล้วก็เราก็มาเจอสะพานอ่าแห่งที่สอง <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ว่าจะมีสะพานอยู่สองที่เนาะ <laughs> ก็เอ่อเดินเดินมาแล้วเจอที่นี่ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ค่ะ <laughs> เออเราไม่ทราบจริงๆค่ะ ว่ามีสะพานอีกที่หนึ่ง ก็สวยเนาะพูดถึงสวยอะค่ะ อืมอะไรอะไหนเอ อ
Island up in that tree there.
เห็นน้องลิงไหมคะสองตัวอยู่ใต้ ต้นไม้ค่ะ
They they look they look
ตรงโคนตรงโคนพอดีเลย
at us like
น่ารักจังเลย
like we look at them.
อันนั้นน่าจะเป็นลูกลิงเนาะ
Like they look at us like we look at them.
เออ เอ
But they're not like,
อ
Wow wow human human coming.
but they're not. Yeah, yeah, yeah.
สองคนเขาเดินชมชมลิงค่ะ
สองตัวสองตัว
เพราะว่ามีลิงแถวบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะอยู่
นี่นี่น่ารักนะจ๊ะนี่
Yeah, look.
กิ่งเล็กนิดเดียวเองอ่ะ
In a tree.
Pala'u, you get elephant shit. Here you get monkey piss.
<laughs> คุณเคนบอกว่าเส้นทางไปป่าละอูก็มีเอ่อเรียกไงว่ามูลช้างเนาะ อึช้างอะค่ะ <laughs> ตามลายทาง แต่พอพอมาที่นี่ก็มีมีของน้องลิงแทน <laughs> ธรรมชาติ ธรรมชาติอะเขาก็อยู่ของเขาตามธรรมชาติถ้าว่าไปแล้ว
ลิงลิงที่นี่ไม่เกลี้ยวกล่อด
มนุษย์ต่างหาก <laughs> ที่มา มาสร้างเส้นทางเนาะเส้นทางในในบ้านของเขาอะเราก็ต้อง ยอมรับแล้วก็เคารพเอ่อใน พื้นที่ของเขา
ลิงที่นี่ไม่เกลี้ยวกล่อดนะลิงที่นี่
อ่าใช่เขาก็ไม่ได้มาทำอะไรเรานะเราเราเดิน เราเดินมาเราก็
เรียบร้อยไม่เหมือนที่ไทย
เราก็เนาะไม่ส่งเสียงดังไม่ไม่ไปตีเขาไม่ไปไม่ไปยั่วเขาอะค่ะ เขาก็ไม่ได้มาทำร้ายอะไรเราฉะนั้น
This the monkey that the
ตรงจุดนี้สำคัญการเดินป่า
temple monkey that you went
บางครั้งการเดินป่าถ้าเราใช้เสียงอะไรประมาณแบบเนี้ย แล้ว ก็
Yeah, they are good there because they're timid.
เหมือน ไปไปทำร้ายเขาอะ
They're not used to people, so they
สัญชาตญาณ ของสัตว์อะเนาะ
from people.
อันนี้ค่ะเป็น
Yeah, the temple นะ
The other ones,
the
เป็นน่าจะเป็นรอย
the other ones,
ฉี่ ของของ
the other ones, people feed them all the time.
เขาเนาะ
Mm.
Nobody feed them here.
So when they see the people, they
Yeah, you're not allowed to feed them. It says
get close to us.
there's a sign over there, please don't feed them.
สัญชาตญาณ ของสัตว์เขาก็โปรเทคตัวเขาเองนะถ้าว่าไปแล้วเหมือนเราอะค่ะ ต้นไม้เขาผลิผลิใบเนาะตอนนี้ ใบเล็กๆเต็มเลยค่ะ ใบเขียวๆอ่อนๆเล็กๆเต็มเลย อันนี้เรามาบรรจบที่เดิมของเราแล้วนะคะที่สะพาน สะพานแรกที่เรามาค่ะ ก็ พาทุกท่านมา ชมบรรยากาศของเกาะเล็กๆแห่งนี้นะคะ ที่เราต้องข้ามสะพานโยงมาเนาะ ตอนนี้เราพาทุกๆคนมาที่จุดที่เราเริ่มต้นแล้วนะคะ ก็ เรียกง่ายว่าเราเดินครบ <laughs> เดินวนจนครบรอบค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็ให้กำลังใจกันมาตลอดเลยค่ะ ก็ยังไงอย่าลืมติดตามกันต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ เมาเมา <laughs> มึนหัว ไม่กล้ามองทั้งน้ำไม่กล้ามองทั้งสะพาน สถานที่เดียวที่มองได้คือมองด้านบน <laughs> มึนหัวขนาดไม่มองยังมึนหัวเลย แล้วเดี๋ยวขับรถไม่ได้
They used to jump off here to go into the water.
ลิงที่มีย้ำมอง <laughs> มี
ไม่ใช่สูดเอาเชื้อโรคเข้าปอดไปแล้วหน่อย ปวดหัว เอาไปต่อ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว
You'll be on solid ground in a minute. All right. <laughs>
ใกล้แล้วใกล้แล้ว Oh wow!
She made it.
You you made it! Wow, you made it!
Should, should get a gold star for that, darling. Get a gold star, you know.
Hooray! Wow, turn back.
Yeah, try again. Go back and do it again, darling. Huh?
Turn back, turn back and say something.
Run.
หมดแรง เลยอ่ะ
Run across next time. Go on.
หมดแรงเลย
<laughs>
So you've done that twice now. You've done it twice. Remember, you've done this twice.
Enough
Be proud of yourself. Done it twice.
enough.
I never